สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะคะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง XenoXiz ค่ะ วันนี้นะคะซีโนคอสเพลย์เป็นชีชีนะคะ จากเกม Genshin Impact นั่นเองค่ะเนาะก็ถ้าไม่เหมือนอะไรยังไงขออภัยนะคะ อันนี้นะคะชุดวิกนี้นะคะ มีคนส่งมาให้ซีโนคอสเพลย์นะคะ ยังไงก็ต้องขอบคุณพี่ฝ้ายนะคะ ที่ว่าสนับสนุนชุดนี้นะคะเนาะแต่ว่าวันนี้นะคะเราจะไม่ได้มาแต่งหน้าคอสเพลย์หรือว่ามารีวิวชุดคอสเพลย์แต่อย่างใดนะคะ ตามที่ทุกคนเคยเห็นบ่อยๆเนาะวันนี้นะคะซีโนจะมาพูดในเรื่องคอสเพลย์ครั้งแรกต้องทำอย่างไรนั่นเองค่ะทุกคนซีโนเชื่อว่าน้องๆหรือเพื่อนๆหลายๆคนนะคะ อาจจะมีปัญหาที่ว่าอยากคอสเพลย์แต่ว่าไม่รู้ว่าการคอสเพลย์มันต้องเริ่มต้นยังไง หรือว่ามันต้องมีอะไรบ้างนะคะ หรือว่าจะต้องมีรายละเอียดอย่างไรที่เราต้องรู้บ้างนะคะวันนี้เราก็จะมาพูดกันเนาะแต่ว่าอาจจะไม่ได้ครอบคลุมทั้งวงการคอสเพลย์ทั้งหมดนะคะทั้งหมดทั้งมวลที่ซีโนมาพูดในวันนี้นะคะ จะเป็นประสบการณ์ที่ซีโนเคยเจอนะคะแล้วก็เป็นประสบการณ์ที่แบบระยะเวลาประมาณ3-4 ปีนะคะ ที่ซีโนคอสเพลย์มานะคะ ก็จะเอามาพูดกันในคลิปนี้ค่ะ แรกของการคอสเพลย์เลยนะคะ สิ่งที่ทุกคนจะต้องรู้เลยก็คือ ฉันอยากคอสตัวละครอะไรแล้วมาจากอนิเมะเรื่องอะไรนั่นเองค่ะ ซึ่งสิ่งนี้นะคะมันก็เป็น basic นะคะสำหรับการคอสเพลย์เพราะว่าการคอสเพลย์มันก็คือการแต่งตัวนะคะ การแต่งกายเลียนแบบตัวละครนะคะ ไม่ว่าจะมาจากอนิเมะการ์ตูนเกมหนังหรืออะไรต่างๆนะคะเนาะเป็นการแต่งกายเลียนแบบตัวละคร character นะคะ ทุกคนเพราะฉะนั้นเราก็ต้องรู้นะคะว่าเราเนี่ยอยากคอสตัวละครอะไรนะคะ แล้วก็พอเรารู้ปุ๊บใช่ไหมเราก็ไปศึกษานะคะ character ของตัวละครนั้นว่ามันมีนิสัยอย่างไรนะคะ แล้วก็ไปศึกษาในเรื่องต่างๆด้วยนะคะของการ์ตูนนั้นๆซึ่งจริงๆอ่ะจุดเริ่มต้นของการคอสเพลย์นั้นก็คือมาจากที่แบบเราอยากคอสเป็นตัวละครนั้นๆ เราอยากเป็นตัวละครนั้นๆนะจ๊ะเมื่อเรารู้แล้วนะคะว่าเราอยากจะคอสเพลย์ตัวละครอะไรนะคะเราก็ไปดูว่าตัวละครนั้นเนี่ยมันมีชุดวิกแล้วก็ prop อะไรต่างๆ อะไรยังไงนะคะเป็นยุคนี้นะคะการ pre-order มันง่ายขึ้นเนาะเพราะว่าต้องสั่งของจากจีนแป๊บเดียวนะคะ ไม่เกินเดือนบางร้านก็คือถึงมือเราแล้วเว้ยทำให้มันสะดวกสบายนะคะ เมื่ออย่างนี้ใช่ไหมเราก็ไปดูว่ามันมีร้านไหนนะคะ รับ pre ชุดคอสเพลย์ที่ตัวละครที่เราต้องการบ้างนะคะ แล้วก็เราก็ไปถามราคาต่างๆอะไรต่างๆนะคะว่า prop เท่าไหร่ชุดเท่าไหร่วิกเท่าไหร่เมื่อเรานะคะรู้ราคาของเซ็ตคอสเพลย์นะคะ ทั้งหมดว่าเราจะต้องใช้จ่ายเงินทั้งหมดกี่บาทนะคะ เราก็จะเริ่มเก็บเงินนะคะ ซึ่งการเก็บเงินนะคะซีโนก็ได้ทำคลิปแยกไว้แล้วนะคะ เดี๋ยวซีโนจะแปะไว้ให้เนาะยังไงนะคะ ก็สามารถไปรับชมย้อนหลังกันได้นะคะ ซึ่งอาจจะคลิปก่อนหน่อยนะคะ ตั้งแต่สมัยซีโนยังเป็นเด็กเด๋ออยู่นะคะ ทรงผมเนาะก็การเก็บเงินนะคะ อยากจะแนะนำว่าถ้าสมมติตัวละครชุดนี้นะคะอ่ะตีไว้เลยนะคะ ประมาณ 2,000 นะคะนะคือแบบชุดวิกรองเท้า prop ต่างๆ สมมติมีดงมีดาบอะไร 2,000 นะ 2,000 ถ้วนนะ เรานะคะก็เก็บไปเรื่อยๆทุกคนนะ สมมติว่าเรายังเป็นเด็กนักเรียนนะคะเราก็จะหักจากพวกค่าขนมอะไรแบบนี้นะคะ ที่แม่ให้เป็นรายวันนะคะ แต่ว่าอยากจะแนะนำมากๆว่าถ้าสมมติ เราเก็บเงินเองนะคะ เราต้องใช้เงินเองทั้งหมดให้มีเงินเผื่อไว้ยามฉุกเฉินไว้บ้าง ไม่ว่าจะเป็นเผื่อไว้ยามเจ็บป่วยหรือแบบเผื่อยามจำเป็นจริงๆเว้ยไม่ใช่ว่าสมมติฉันเก็บได้ 1,000 แล้วฉันจะได้ใช้เป็นหมดเลย 1,000 ทุกคนขออนุญาตถอดหมวกก่อนทุกคน เพราะว่าหมวกมันเป็นอุปสรรคต่อการทำคลิปดิฉันมากในตอนนี้นะคะ ก็ทรงผมแปลกๆนิดนึงนะสมมติเรานะคะได้เก็บเงินได้ 2,000 นะคะถ้วนและทั้งบัญชีเรามีอยู่ทั้งหมด 2,000 แล้วใช้ไปทั้งหมด 2,000 เลยนะคะ เพราะว่าเราจะต้องอย่างที่บอกไปว่าต้องเก็บเงินเผื่อยามฉุกเฉินเผื่อยามจำเป็นด้วยนะคะ เพราะว่าถ้าเกิดมันมีอะไรแบบอุบัติเหตุขึ้นมาเราไม่มีเงินเนี่ยก็ลำบากเหมือนกันนะณปัจจุบันนะคะ เพราะฉะนั้นสมมติที่มัน 2,000 นะคะ อย่างน้อยก็เก็บให้ได้นะคะ ทั้งหมดประมาณสัก 3-4,000 นะคะเผื่อไว้ใช้ยามฉุกเฉินยามจำเป็นนะคะ อย่าใช้มันจนหมดเกลี้ยงจนไม่มีเงินเก็บอะไรเหลือเลยนะคะ ในบัญชีของเราเนาะจากนั้นนะคะเมื่อเราเก็บเงินได้แล้วสมมติพร้อมที่จะซื้อชุดคอสเพลย์แล้วนะคะ เราก็จะต้องนะคะดูร้านนะคะรับ pre-order ที่มันน่าเชื่อถือนะคะว่าร้านนี้นะมันไม่โกงนะ มันมีรีวิวเยอะนะอะไรแบบนี้นะ ซึ่งอยากจะเตือน layer นะคะ หรือน้องๆแบบมือใหม่หลายๆคนนะคะ ที่เห็นแบบอุ้ยร้านนี้ราคาถูกจังเลยอุ้ยร้านนี้แบบโอ้โห ไลค์เยอะแยะอะไรแบบนี้ซึ่งบอกไว้ก่อนนะว่า ต่อให้ ร้านนั้นอะไลค์เยอะแค่ไหนอะมันก็มีสิทธิ์โกงกันได้เว้ยถ้าคนมันจะโกงนะคะ เพราะฉะนั้นก็ดูเครดิตดีๆนะ ซึ่งเรื่องนี้มันต้องเสี่ยงเหมือนกันนะบางทีนะคะ แล้วก็ของราคาถูกนะ อยากจะบอกว่าเนี้ยมันเป็นปัญหามาก เพราะว่าเมื่อเราเห็นของราคาถูกใช่ไหมพอไปเทียบไปแล้วโอ้แพงกว่าอะไรเนี้ยคิดกำไรเยอะหรือเปล่า ซึ่งก็จริงอยู่นะว่าที่ของราคาถูกมันดูตาอะไรแบบนี้แต่เราก็ต้องดูความเหมาะสมของแบบสินค้านั้นๆด้วยว่าสมมติว่าวิกตัวนี้นะคะร้านนี้สัก 500 อีกร้านหนึ่งสัก490 หรืออีกร้านหนึ่งสัก 495อะไรแบบเนี้ย แต่พออยู่ดีมีร้านหนึ่งขายแบบ 350 อะไรแบบเนี้ยแบบแต่ว่าคุณภาพหรือว่าการ pre-order เหมือนกัน กลายเป็นว่าเนี่ยจะต้องเนี่ยมันจะเป็นจุดสังเกตว่าถ้ามันขายราคาถูกผิดปกติอะทุกคนแนะนำว่าแบบอย่าเพิ่งเชื่อใจแล้วก็ให้ดูเครดิตดีๆนะคะว่าร้านนั้นมีคนซื้อเยอะหรือเปล่า แล้วก็เป็นรีวิวนั้นอะเป็นรีวิวจริงหรือเปล่า เพราะว่าบางร้านมันสามารถดูดรีวิวร้านอื่นแล้วมาลงร้านตัวเองได้ด้วยนะคะแล้วร้านที่เขาจะโกงจริงๆ ก็คือมันสามารถหารูปภาพได้เว้ยหารูปภาพจากที่นู่นที่นี่แล้วก็มาแบบทำเป็น make รีวิวเป็นของร้านตัวเองนะคะ เหมือนยอดไลค์ก็เหมือนกัน สามารถ make ขึ้นเองได้เว้ยว่าแบบโอ้ยร้านฉันนะคนไลค์เป็นพันคนถูกใจเป็นหมื่นอะไรแบบเนี้ยยังไงก็ดูกันดีๆนะคะ แล้วก็ถ้ามันของพร้อมส่งนะคะ ตามกลุ่มคอสเพลย์ต่างๆ เดี๋ยวนี้มันก็จะมีกลุ่มคอสเพลย์การซื้อขายแลกเปลี่ยนสินค้า pre-order เนาะแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะ นี่ก็จะเป็นปัญหาเพราะว่า ทุกเดือนเลยมันจะต้องมีแบบบางคนนะที่แบบโดนโกงอะไรแบบนี้ซึ่งอยากให้น้องๆระวังกันมากๆเว้ยเพราะว่าเดี๋ยวนี้มันโกงกันง่ายมากแบบนิดๆหน่อยๆก็คือโกงกันแล้วบางคนที่แบบเขาคิดไม่ซื่อนะตรงจุดนี้ต้องระวังจริงๆนะการดูร้านนะคะก็จะคล้ายๆกับการ pre-order นะคะก็คือ ดูเครดิตร้านนะคะ ดู Facebook นะคะว่า Facebook นั้นมันเป็น Facebook อวตารหรือเปล่า เป็น Facebook ที่แบบใช้รูปปลอม ใช้รูป layer cosplay ปลอม ต่อให้ของมันราคาถูกแค่ไหนเว้ย แต่ว่าถ้า Facebook มันเป็น Facebook อวตารทุกคนมันก็น่ากลัวอยู่ดี เพราะฉะนั้นอย่าเอาของราคาถูก อย่าเห็นแก่ของถูกไปเสี่ยงกับอะไรที่มันไม่คุ้มค่าเลยเว้ย ต่อให้เงิน 200-300 อ่ะ คือถ้าคนนั้นมันโกงหลายคนมันก็ได้หลายบาทนะ เพราะฉะนั้นแบบ อย่านะคะ อย่าเอาของราคาถูกไปเสี่ยงกับ สิ่งที่แบบไม่มีตัวตนไม่น่าเชื่อถือนะคะ เมื่อเรามีชุดมีวิกอะไรเรียบร้อยแล้วทุกคนสิ่งที่ตามมาก็คือเราจะต้องมีเครื่องสำอางนะคะสำหรับการแต่งหน้าคอสเพลย์นั่นเองค่ะ ซึ่งการแต่งหน้าคอสเพลย์นะคะซีโนมีคลิปสอนแบบเยอะแยะมากมาย เยอะแยะมากนะสำหรับใครที่อยากจะแบบแต่งตัวละครไหนที่แบบอาจจะเหมือนซีโนก็สามารถไปดูคลิปแต่งหน้าต่างๆ ได้นะคะ สามารถดูย้อนหลังได้ที่ playlist แต่งหน้าหรือ makeup ได้เลยนะคะทุกคนเครื่องสำอางคอสเพลย์นะคะสำหรับน้องๆคนไหนที่แบบมีงบน้อยอะพี่หนูจะแบบสามารถซื้อเครื่องสำอางดีๆได้ไหมก็จะแนะนำเป็น เครื่องสำอางจำพวกประเภทยี่ห้อซิวานาออโบโนโวอะไรประมาณนี้นะคะ เพราะว่ามันเป็นเครื่องสำอางที่ราคาแบบถูกนะคะ อาจจะถูกไปจนถึงกลางนะคะ แล้วก็คุณภาพแบบดีมากทุกคนนะคะ โดยเฉพาะแบบพวกไฮไลท์ปัดแก้มอายแชโดว์เลยคือแบบซีโนปลื้มปริ่มกับยี่ห้อนี้มากเลยนะคะ หรืออาจจะเป็นพวกเครื่องสำอางซองตามเซเว่นนะคะ พื้นต่างๆ เดี๋ยวนี้นะของ Maybelline ก็จะมีในเซเว่นอะไรแบบนี้ใช่ไหมก็ลองดูนะคะ แต่ละยี่ห้อว่าเราเนี่ยแบบสะดวกใช้แบบไหนแล้วก็อยากใช้เป็นโทนสีอะไรนะคะ ถ้าสมมติเรา รู้สึกว่าอยากแต่งคอสเพลย์หญิงก็เน้นไปทางโทนชมพูนะคะ หรือถ้าอยากแต่งคอสเพลย์ชายก็เน้นไปทางโทนน้ำตาล น้ำตาลส้มอะไรประมาณนี้นะคะ เครื่องสำอางเนาะซึ่งถ้าสมมติการแต่งหน้าของเราโอเคได้ระดับหนึ่งแล้ว เรารู้สึกว่าอยากจะอัปเกรดเครื่องสำอางนะคะ ก็สามารถไปดูตามบูธต่างๆนะคะ ตามวัตสันนะคะ ตามเพสตรีทหรือตามEVEANDBOY นะคะ ตามร้านเครื่องสำอางต่างๆในห้างสรรพสินค้าเดี๋ยวนี้มันเยอะแยะเนาะแต่ว่าอยากจะเตือนเลยนะว่าห้ามใช้เครื่องสำอางก๊อปหรือเครื่องสำอางเถื่อนหรือเครื่องสำอางปลอมทั้งหลายแหล่นะเพราะว่ามันจะทำให้หน้าเราพังได้เว้ยต่อให้แบบสินค้านั้นราคาถูกแค่ไหนอย่างที่บอกว่าเครื่องสำอางทุกคนอย่าเอามาเสี่ยงเลยกับใบหน้าเราเกิดใช้แล้วหน้าเป็นสิวใช้ลิปปลอมแล้วแบบปากแตกปากเปื่อยอะไรอย่างนี้ขึ้นมา คือจะใช้ค่าใช้จ่ายเยอะกว่าการซื้อเครื่องสำอางที่แบบราคาหลักร้อยอีกนะคะทุกคน ก็จะประมาณนี้นะคะในส่วนของคลิปนะคะ การคอสเพลย์ครั้งแรกจะต้องมีอะไรยังไงบ้าง แล้วก็จะต้องเริ่มต้นยังไงนะคะ ซึ่งคลิปนี้นะคะอาจจะเป็น EP แรกนะคะ เพราะว่าซีโนไม่สามารถอธิบายได้หมดเลยนะคะภายในคลิปเดียวเนาะก็อาจจะมีรายละเอียดยิบย่อยอื่นนะคะซีโนก็จะไปอธิบายในคลิปหน้านะคะว่ามันจะมีรายละเอียดอะไรอีกบ้างนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการหาเพื่อนนะคะ การคอสเพลย์หรือว่าการพายอะไรต่างๆ การหาตากล้องในการถ่ายรูปคอสเพลย์แล้วก็ การไปงานคอสเพลย์อะไรแบบนี้ต้องมีอะไรยังไงบ้างนะคะซึ่งซีโนจะทำคลิปแยกต่อๆไปอีกทีนะคะเนาะก็วันนี้ต้องขออภัยด้วยนะคะ ถ้าข้อมูลส่วนไหนนะคะ ผิดพลาดประการใดหรือข้อมูลไม่ครบหรือตรงไหนไม่เข้าใจนะคะ สามารถนะคะคอมเมนต์พูดคุยกันใต้คลิปด้านล่างได้เลยนะคะซีโนก็จะนำข้อมูลส่วนนั้นนะคะไปปรับปรุงแล้วก็ไปนะคะอธิบายในคลิปต่อๆไปนะคะนะคลิปหน้านะคะจะเป็นคลิปเกี่ยวกับอะไรก็ฝากเพื่อนๆนะคะ กดไลค์กดแชร์แล้วก็กด subscribe เป็นกำลังใจให้XenoXizด้วยนะคะ ยังไงก็ไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะ